สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุกก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มีเรื่องจะบอกคือป๊าป๊ามีภารกิจไปรับไก่มาเพิ่มนะคะ เพิ่มมาอีกน่าจะสักประมาณ 30 ตัวได้ เพื่อที่จะเอามา เอาให้มันออกไข่นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีไก่อยู่ของเดิมอีก 30 ตัว มาเพิ่มอีก 30 ตัว ได้เวลาต้องขายไข่ไก่แล้วนะคะ เพราะตอนนี้ไข่ที่บ้านเยอะมากๆเลยกินไม่ทัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าป๊าป๊าจะไปรับไก่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ป๊าโทรมาแล้วว่าเอาไก่ขึ้นรถมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูสภาพกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็เมื่อกี้มีเสียงเรียกเข้ามาแล้วบอกว่าให้เตรียมที่ให้น้ำให้ไก่หน่อย กลัวว่าเดี๋ยวไก่มันจะเดินทางมาไกลเนี่ยเดี๋ยวมันจะหิวน้ำเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน ก็ตอนนี้แม่ก็ได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่สำหรับ ให้น้ำไก่เนาะ ไก่มันโตแล้วแหละ มันเป็นไก่แบบไก่สาวแล้วก็ให้น้ำใหญ่หน่อยเนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอป๊าป๊ากลับมากันแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าไก่นั้นหน้าตามันจะแข็งแรงแค่ไหนหรือจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
มาดูไก่
ไก่มาถึงหน้าบ้านแล้ว
มาดูไก่ ดู
พวกอพยพมา
รถส่งไก่
กิน
ดูที่มันเด็
ให้มันพักเบรกกินน้ำก่อน
เนี่ยดูเด็ มันจับแล้วมันไม่เนี่ยมันไม่เหมือ้
โอ ไม่ลุกเลย
นไก่เราเลย
ไก่เราสวยกว่าเยอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
ร้อนมันร้อนดูเด็
อุ้ยตายปะนี่
ไอ้นั่นอาบแดด
เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรงนู้นไปพักฟื้น เดี๋ยวก็ดีขึ้น
เออไปพักฟื้นเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สวย
ใช่ แล้วในนี้คืออะไรเอ่ยสองวิสองกล่อง
นี่ไก่แจ้สองตัว
ไม่เห็นเลย เขาให้ไก่แจ้มาเหรอไก่แจ้มาสองตัว
เอาออกป่ะเอาออกป่ะ เอาออกป่ะ
พวกมันไม่กินน้ำกันเลยเนาะ
เออมันไม่ยอมกินกันเลย
สะบัดตูด โอ้ยสงสารมันรีบเอามันไปพักที่นู่นดีกว่ามั้ง
อืม
นี่พอเปิดกรงจะถ่ายไข่ไก่แจ้ในกล่องจังหน่อย ในกล่องมันมีข้าวเปลือก พวกมันก็ มุดเข้าไปอยู่ในกล่องกันหมดเลย ใช่ ไม่เห็นเลยป๊าป๊า มีแต่แย่งกันกินข้าวเปลือกอ่ะ มันหิว ไก่แจ้มันงงอะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆโดนไล่ที่ ดูหน้ามันเดี๋ยว
มัน แมลงวันในฝูงกรขี้หมา
เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นหน้ามันหน้ามันเหวอมากเลยอะไรวะเนี่ย
อยู่ดีๆก็โดนเท
ป้าเอาไก่ไข่มากี่ตัว
30
30 ตัว ไก่อีเนี่ยดำๆเนี่ย
เขาแถมไก่แจ้มาสองตัวเขาบอกไก่แจ้ไทย
สองตัว อ๋อ เนี่ยเห็นไหม อะไรนอกคอกเนี่ย <laughs> ตายแล้วโดน
แล้วอีกตัวหนึ่งโดนหายไปแล้ว
นี่ไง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 
อ๋อ
โดนลุม
เนี่ยหงอนยังไม่เต็มเลยดูเด็
ดูเด็มันหิวนะ
เราว่าอีกหลายเดือนนะ
มันแย่งกันกินข้าวเปลือก
เดี๋ยวไก่แจ้เนี่ย คืออะไร
สงสารไก่แจ้อะไม่เข้าพวกเลย แล้วพวกนั้นคืออะไรอ่ะเออมันหิว
มันหิวกันมันหิวกัน
อ่ะงั้น
เราถึงบอกว่าเราต้องพักก่อน
เดี๋ยวเราพามันไปกินข้าวเนาะพามันไปอยู่ตรงนู้นให้มันพักผ่อนหย่อนใจกันนี่
ย้ายบ้านแล้ว
ไก่30ตัวได้มาถึงที่ของเราแล้วนะคะ กำลังจะลำเลียงเข้ากรง
ล้างกันล้างน้ำมัน
ไม่ค่อยแรง อ๋อ
จะล้างแล้วก็จับ
อ๋อจะอาบน้ำให้มันก่อนนะ
อาบจริงๆเหรอ อาบจริงๆเหรอ
นี่ เป็นคอนโด2ชั้น เป็นที่พัก โอ้ยลาดอย่างนี้เลยเหรอป๊าป๊า
ไม่เป็นไรอย่างนี้มันก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแบบเรา
นี่หลักฐานขี้
เดี๋ยวให้มันไปสะบัดขนเอาเอง มันเปียกดินมาเต็มเลยเปิดดินมา
ให้ดูมันหลบ
เขาบอกเขาเลี้ยงแบบปล่อย
มันชอบเล่นน้ำแบบนี้เหรอป๊า ไก่ชอบเล่นน้ำเหรอ
ไม่ชอบเดี๋ยวมันไม่สบายแต่นี่นานๆที
เดี๋ยวเราพามันตากแดดก่อนไหม
ค่อยล้างมันเอง โอ้มันขี้ก้อนเลย
ขี้มันก้อนใหญ่ มาอยู่ที่นี่ก็ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกตัวเลยนะ ป๊าป๊าเขาเลี้ยงดีให้อาหารอย่างดีเลยเดี๋ยวรอปรับสภาพนะ ตอนนี้แดดมันก็จะร้อนๆหน่อยอ่ะหมาม่าก็เลยว่ามัน มองไม่ค่อยเห็นเลย มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมเดี๋ยวรอมันเข้ากรงก่อนให้มันเข้าที่เลยเดี๋ยวหมาม่าจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
กี่เดือนแล้ว
ตัวหนึ่งสอง
อ๋อมันดื้อมันดื้อ
ย้ายบ้านใหม่
เออย้ายเข้าบ้านใหม่
อะไรนะ
ตัวไหนที่ปากย้อยๆมีตัว
เออมันมีตัวนึงปากย้อยๆปากล่างอ่ะป๊าป๊า
รอ
มันย้อยๆอยู่
ตัวที่เมื่อกี้มันปีนขึ้นมาท้ายรถเธออะ
รอ
ดูไอ้ฝั่งนู้นมันมองกันใหญ่เลยดู
ก็เนี่ยถึงไม่ค่อยอยากให้มันอยู่ด้วยกันเราไม่รู้ไก่แม่นู่นเนี่ยตัวนู้นน่ะเด็ก
<laughs> นี่หลังจากที่พา เด็กๆเข้ากรง บ้านหลังใหม่ของพวกมันนี่จำนวน30ตัว นี่ให้อาหารดูสิ หิวมาจากไหนกันก็ไม่รู้ มุดกันเข้าไปเลยนะคะ นี่อันนี้ให้อีกอันนึง เพราะว่า30ตัวอันเดียวมันไม่พอกินมันมุดกันใหญ่เลย เห็นไหม นี่กระจุกนึงก็มาแย่งกันกินน้ำมากินน้ำ โอ๊ยตายคว่ำเลย นั่นไง ที่ให้อาหารคว่ำ ขึ้นไปยืนกัน <laughs> ให้อย่างนี้เลยมะ ให้อย่างนี้เลยปะ
เดี๋ยวต้องล็อกมันให้อย่างเงี้ย
เออมันขึ้นไปเหยียบไง เจ้าไก่ตูดแอน กินน้ำกันก๊อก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  นี่ยังกินกันไม่หยุดเลย หลายนาทีแล้วนะที่ให้อาหารมาเลยกินยังไม่หยุดเลยเนี่ย ไปแล้ว นี่วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะที่เมื่อวานเอาไก่30ตัวเนี่ยล็อตที่2มาลงเรามาลองดูกันซิว่า มันจะสภาพนี่จะฟื้นหรือยัง
นี่เหรอไก่ใหม่
พอกันเลยใช่ไก่ใหม่30ตัว โอ้โห น้องปุณเข้ามาแล้วน้องปุณเข้ามา
900 ตัว 900ตัว
30ตัวโอ้ดูสภาพดีกว่าเมื่อวานนะจ๊ะพวกเธอ กินอาหารกันเกลี้ยงเหรอ ดูฟื้นแล้วนะ ดูสภาพดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานมานะมันเหนื่อยโทรมเลย ขาเขอแบะไปหมดไหนดูซิ โอ้ยตัวแห้งหมดแล้ว โอเคเลยอยู่กันสบายไหม แล้วดู30ตัว ล็อตแรก นะอันนั้นล็อตแรกนี่หม่าม้าเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเลยนะตัวเล็กๆมาแบบน่ารักน่ารักเดี๋ยวโตสวยกันหมดแล้ว
เอ้ยทำไมมันนอน
โอ้ย แล้วมันก็ออกไข่ด้วยน้องปูน
เป็นไงดูดี
ป้ามันออกไข่ด้วย
ออกเหรอ
ออก2 ฟอง
วันนี้เหรอ
ใช่2 ฟอง
เย็นพวกนี้เหรอ
เนี่ยมันเพิ่งมาเมื่อวานมันออกไข่ให้ละ2 ฟองอ่ะน้องปูนถือเลยอุ่นๆนี่
ฟองใหญ่ปะ
ก็ใหญ่อยู่นะป๊าป๊าดูดิ ใหญ่อยู่นะ น้องปูนถือ
ขอถือลูกหนึ่ง
ออกไข่สองฟองเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูล็อตแรกของเราว่ามันจะออกกี่ฟองเนาะ นี่เจ้าล็อตแรกของเราน้องปูนหนูถือไข่ดีๆนี่ไหนโชว์ไข่มาดู อ้าวโหเริ่มเทิม
อันนี้มีติดเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาลองดู ขอเข้าหน่อยนะ แต่อ้วนนะอย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะลูกมาม่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปุณอย่าพึ่งปุณอย่าพึ่งปุณอย่าพึ่ง
มา
อันนี้ล็อต
ติดกันเลย
นี่อันนี้ล็อตแรก นี่ มาม่ากับน้องปุณจะแทบจะไม่มีที่ยืนกันอยู่แล้วดูสิ ใช่ไหมปุณ <laughs> น้องปุณเป็นไรมันจิกขาเหรอ เดินน้องปุณดิเดินยืนตัวเก่ง
ออกไป
มันรุมมันรุมตาอ้วนอยู่ไหนเอ้ยน้องปุณอย่าเดี๋ยวมันจิกไข่ลูก นี่ ยืนเฝ้าเนี่ยดูสิ ยืนเฝ้าไข่ หงอนแดงเชียวนี่วันนี้มันออกเท่าไหร่ เห็นไหม2 4 6 8 10 12 ฟอง
ช่วยด้วยมาช่วยด้วย
หนูยืนเฉยๆสิลูก มีไหมตรงนี้มีไหมไม่มีอ่ะ
เดิม
วันนี้ได้12นะเดี๋ยวรอช่วงสายๆบ่ายๆหน่อยว่าจะได้เยอะขึ้นไหม
เออเดิมมา
บาย ตอนนี้เราได้เตรียมข้าวโพดให้เจ้าไก่ทั้งหมด60ตัวแล้ว ในนี้เป็นข้าวโพดอยู่3ฝักนะคะหม่าม้าก็แกะ ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะโปรยให้มันกินเดี๋ยวลองดูกันเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะโปรยนะ1 2 3โอ้โหตะลุมบอล เอากินเท่านี้พอเดี๋ยวไปให้เจ้าไก่ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวนะหม่าม้าขอล็อกประตูก่อน นะฝั่งนี้มันก็จ้องแล้วจ้องจ้องมองมองมากุ๊ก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  อะไรกันอะไรกัน อะไรกัน1 2 3นี่เจ้าไก่พวกนี้มันชอบกิน นี่นะ ไก่มาม่าสวยไหม โอ้ย ลุมกันจนมองไม่เห็นพื้นเลย เอาอีกไหมกุ๊ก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  เอาเลยลูกเอาเลยลูก เอาเลยลูก คลิปนี้หม่าม้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หม่าม้าก็ได้อัปเดตเจ้าไก่ของหม่าม้าแล้วทั้งหมด 60 ตัว ตอนนี้ทุกตัวก็สบายดี ก็เริ่มดูน่ารักและเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมนะคะหม่าม้าจะมาอัปเดตเรื่องบ้านนกให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังจะซ่อมแซมตกแต่งให้บ้านนกดูสวยขึ้น ด้วยการจะปูกระเบื้อง เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งช่องของหม่าม้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ